สนับสนุนความกล้าของน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแจงประเด็นดราม่าเดือดข้อดีของการเป็นข่าวทัวร์ลงหรือโดนด่าอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เรียนรู้ซึ่งเอามาพัฒนาตัวเองได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเจนนี่รัชนกโสนเกตโดนดราม่าเดือดถล่มยับถึงความไม่เหมาะสมหลังโลกโซเชียลไม่เห็นด้วยอย่างหนักกับการแสดงคอนเสิร์ตของสาวเจนนี่และทีมงานซึ่งได้เชิญหนุ่มน้อยคนหนึ่งขึ้นเวทีโดยหนุ่มน้อยคนนี้อายุน่าจะอยู่ราวๆประมาณประถมศึกษาและให้แดนเซอร์สาวสุดเซ็กซี่ในวงเต้นล้อมรอบล่าสุดสาวเจนนี่เนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวและเป็นที่เรียบร้อยค่ะพอเธอทราบถึงดราม่าที่เกิดขึ้นออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นว่า ขอบคุณทุกคนที่ส่งข่าวนะคะเจนนี่และทีมงานเห็นข่าวแล้วค่ะดีแล้วค่ะต่อไปจะระมัดระวังการแสดงบนเวทีให้มากขึ้นนะคะขอบคุณทุกคนสำหรับคำแนะนำและกำลังใจค่ะ ลุยต่องับฮึบต่อมาค่ะสาวเจนนี่เนี่ยก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองอีกด้วยว่าทุกๆครั้งที่น้องๆขึ้นมาร่วมสนุกเราพยายามจะหามุกมาเล่นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นและทุกครั้งก่อนเด็กๆจะลงก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้ตลอดค่ะและหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปทางวงได้มีการปรึกษากันแล้วค่ะว่าจะระมัดระวังเรื่องการแสดงให้มากขึ้นค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะต่อมาเนี่ยก็ยังได้คอมเมนต์อีกว่าข้อดีของการเป็นข่าวทัวร์ลงหรือโดนด่าอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจมุมมองจากคนภายนอกนำมาซึ่งการพัฒนาตัวเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรื่องนี้คงดังสักพักและก็คงผ่านไปเหมือนที่ผ่านมาค่ะส่วนเรื่องที่เชิญหนุ่มน้อยที่กำลังเป็นข่าวขึ้นมาบนเวทีนั้นด้านเจนนี่เนี่ยก็ขอชี้แจงต่อว่าน้องคนนี้กล้าแสดงออกมาค่ะก่อนลงจากเวทีเจนนี่ก็มีการมอบเงินรางวัลให้น้องด้วยค่ะเพื่อสนับสนุนความกล้าการแสดงออกของน้องหลังจากที่สาวเจนนี่เนี่ยได้โพสต์ชี้แจงประเด็นดราม่าเป็นที่เรียบร้อยหลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นก็ได้มีการให้คำแนะนำในทางที่ถูกที่ควรและเหมาะสมนั่นเองค่ะและได้ให้กำลังใจกับสาวเจนนี่อีกด้วยค่ะยังไงถ้าเป็นมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ